ตอนนี้เราเราพลาดรถบัส ตอนนี้พี่จอนกำลังจะพา ขับทางรถบัส
So
ขอบคุณ thank you so much. Ah, it's not this bus. So then we just leave, uh wait here.
Yeah.
ผ่านไปแล้วชั่วโมงครึ่ง ยังไม่มีบัสมาเลย นั่นคือผู้ร่วมชะตาชีวิตของเรา ซึ่งเขามาก่อนเราอีกนะ คิดดูว่าเขาจะรอนานแค่ไหนแล้วในที่สุดรถบัสก็มา Diglipur. Yeah. Okay, thank you. Oh. เฮ้ย เราต้องนั่งอย่างนี้เป็นเวลาสองชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้คือฝุ่นเยอะมากเราไม่ไหว ฝุ่นมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ความฝุ่น ตอนนี้เราลงมาแล้ว I have no idea we can ask. คือเรามาถึงดิกลิปัวแล้ว เราต้องไปที่ Kalipur คือไปรีสอร์ทของเราอีกประมาณ สิบ กิโลเมตร We can ask. Kalipur. โอเค ขึ้นนะคะโอ้เราต้องยืนกับกระเป๋าแบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง Where we going? Kalipur เราจะไปที่รีสอร์ทของเรานะ วิวทุ่งนา สวยมาก จริงๆพอได้นั่งแล้วก็เปิดหน้าต่างนี่มันก็ดีนะ มันเย็นแล้วมันก็สวยมาก อุ้ย ตอนนี้หิวข้าวมาก คือเหนื่อยจนตัวสั่น คือมือสั่นแล้วก็ขาสั่น เพราะว่าแบบแบกกระเป๋าแล้วก็ขึ้นรถลงรถ แล้วก็รอรถ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วในที่สุด Pristine Beach Resort เราจะนอนที่นี่ประมาณสามคืน This this way. Oh, thank you. คือเราจะบอกให้ว่าตั้งแต่มาที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย แล้วก็ไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ ที่นี่เขามี Wi-Fi ตอนเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งอ๋อโอเค sure good.
อ๋อ นี่คือห้องของเรา ดูสวยงามดีนะ ห้องใหม่ แล้วก็สะอาดดูดี
Morning,
Uh-huh.
uh, in the beach.
เป็นห้องน้ำ
The
So it's just possible to walk.
uh, here to five minute you walk after beach, and there is seeing uh, baby turtle, hatchling, ex hatchling.
Uh-huh.
Baby turtles.
Baby turtle. You put your hand after you take photo. Lot of turtle there.
Ah.
So we can just in the resort.
Not now, only inside. Uh, here to five minute walk after beach. No, no, not difficult. It's,
Not difficult. We just walk around.
no. You just walk and go there, no problem. Allowed.
Oh, I think they have some places you
Oh,
They're allowed.
can you can do that.
okay.
เราตื่นเช้ามาวันนี้เราจะเดินไปที่ชายหาด อยู่ใกล้ๆกับที่พักของเรา โรเบิร์ตบอกว่าไปดูเต่ากัน มันจะมีเหรอ คือเขาบอกว่าชายหาดอะให้เดินตรงมา แต่ดูแบบ <laughs> เหมือนเดินเข้าป่ามากกว่านะ แอบน่ากลัวนะเนี่ย มีจระเข้เปล่าวะ อ๋อ เนี่ยมันเป็นป่าแบบคล้ายๆป่าชายเลนตรงนี้ ไม่น่าล่ะ เราถึงบอกว่าระวังจระเข้ มึง มันไม่ได้มีแค่จระเข้นะ น่ะ มันมีหมาด้วย เขาบอกว่าหมาแบบที่เกาะนี้ดุ คือแบบไปหลายที่แล้ว แล้วเขาบอกว่าระวังหมาเด้อ มีทั้งจระเข้ มีทั้งหมา เจอแล้ว โอ้ย โอ้ย แล้วดูชายหาดมันเป็นอย่างนี้ไง มันเป็นเหมือนป่าชายเลนน่ะ แล้วเขาบอกว่ามันมีจระเข้ ซึ่งจระเข้มันกินคนไง นอกจากจะมีจระเข้แล้วเนี่ย เขายังติดป้ายเตือนบอกว่าอย่ามาข้างนอกคนเดียว ระวังหมาดุ คือหมาที่เกาะนี้ค่อนข้าง ตัวอะไร ไม่ใช่หมา ไม่ใช่จระเข้ใช่ไหม ตอนนี้เราเจอหมาสามตัวอยู่ข้างหลัง อ่ะเจอหมาไม่เป็นไร ขออย่าให้เจอจระเข้แล้วกัน ขยะเยอะมาก It's a lot of trash. It's not only
If you need a toilet bowl, you can find here.
โอ้โห มีแบบว่าโถชักโครก มันไม่เหมือนอย่างที่เราคิดไว้เลยว่ะ ผิดหวังมากกับการที่ต้องนั่งรถมา สิบ ชั่วโมง เพื่อที่จะมาดูชายหาดที่เต็มไปด้วยขยะ
You think it's a small child?
ตอนนี้เราเจอกระดูกอะไรก็ไม่รู้มันกระดูกอะไรมันกระดูกแบบสัตว์อะนี่เราเจอทางเดิน ทางเดินของน้องเต่า
You see, but it's coming here.
Yeah, I know.
It's a turtle.
I think it's a turtle.
This is the turtle trace.
อ๋อ นี่นี่รอยอ่ะ เราเห็นรอย อันนี้เป็นแบบขยะน่าจะมาจากการจับปลาอวนชาวประมง อยู่นี่ อันนี้ฉลามขาว ขยะมาจากประเทศไทย โอ้มาไกลเหมือนกันนะเราอะ ขยะเต็มเลยอะอันนี้ก็ เอ็มร้อย เอ็มร้อยห้าสิบมาจากเมืองไทย
Trash Explorer.
The trash from Thailand
Which one, really?
come very far. It's a long journey from Thailand. ดูสิเนี่ย จะให้นอนอาบแดดไงคะ นอนบนขยะอย่างนี้เหรอ เราเจอรอยแบบใหญ่ เลยนะและนี่เป็นแม่เต่าน่าจะขึ้นมา
This is a big one.
ฝัง
I don't know where they put the eggs. Because it looks like they're coming somewhere here and that's it.
อืม แล้วก็ หายไป
There is no trace like further up.
อืม คือเขาบอกว่าแม่เต่ามันจะคือจะมาวางไข่ที่ชายหาดตรงนี้ แล้วก็ใช้เวลาในการฟักตัวประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ วัน แล้วก็คือในระหว่างที่ไข่รอการฟักตัวนั้นน่ะ เพศของไข่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงอ่ะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิณตอนนั้น คือถ้าอุณหภูมิทรายหรืออุณหภูมิรอบๆไข่ตรงนั้น คืออุณหภูมิสูงมันจะ produce ทำให้ได้เป็นแบบตัวเมียขึ้นมา นั่นเอง มันเป็นเหมือนหิน เป็นรูปปลาดาว สวยมาก มันคืออะไรวะ มีป้ายห้ามลงว่ายน้ำ ระวังจระเข้จ้ะ ห้ามลงไปว่ายน้ำกับจระเข้เด็ดขาดนะจ๊ะ ข้างล่าง อาหารเช้าเราเป็นแบบอินเดียนมาก
Indian Ahar.
อาหารอินเดีย ไม่ใช่อินเดียนอาหาร ตอนนี้ตัวร้อนเริ่มมีไข้นะ ท้องเสียอย่างรุนแรง
Not gone. I want to see turtle tomorrow. Because today I'm sick. I come to see turtle on the island with the sandbar. I want to see.
But you have a fever and you got diarrhea. ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบสี่ทุ่ม เรากำลังออกไปตามหาน้องเต่า ที่จะขึ้นมาวางไข่ เขาบอกว่าอยู่ชายหาดใกล้ๆนี่แหละ นางอยากดูมาก นางอยากเห็น ไม่รู้ว่าจะเจอไหม มันมืดมาก ถามกูบ้างไหมว่าอยากมาหรือเปล่า มันน่ากลัวนะ มีกันอยู่สองคนเนี่ย Someone?
You know?
ป่ามากจริง พากูมาเห็นอย่างน้อนี่ แต่ก็ไม่เจอใคร อยู่ดี อืม ดู อันนี้คืออวน ที่ใช้จับปลานะ โห คือตรงๆถ้าเกิดว่าเต่าฟักออกมาเนี่ย คงเดินไม่ถึงชายหาดหรอก เพราะว่าก็ติดอวนละ แย่เนาะ เดี๋ยวต้องเก็บขึ้นนะ คือตอนนี้เราเจอ Is it a dog? Oh, it's a dog.
It was,
It's a dog.
it was crocodile I recognized.
โอ้ยตกใจมึง นึกว่าเป็นแบบจระเข้หรืออะไร หมาน้องหมานั่นเอง โอ้ยเชี่ยเห็นแบบตาแบบสองคู่แบบ ใจเต้นตุกตุกตุกเขาบอกว่าเต่าจะขึ้นมาคือน้ำมันจะสูง มันจะขึ้นมาสูงสุดตอนประมาณห้าทุ่ม แต่ว่าวันนี้เต่าน่าจะขึ้นมาเลทๆประมาณสักห้าทุ่มกว่าๆถึงเที่ยงคืนนะ ตอนนี้เรานั่งรออยู่ ดูว่าจะเป็นยังไง จะเจอไหม ถ้าเจอก็เจอ ไม่เจอก็ไม่เป็นไร เรากำลังเดินกลับนะคะ เพราะว่าเราไม่เจอนั่นเองรอมาประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ตอนนี้ผู้ชายนั้นปวดขี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาแก้มือพรุ่งนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่า ตอนนี้คือมืดไปหมด จะเหยียบเต่าก็วันนี้แหละ ตอนนี้เราเดินมารอบๆประมาณหนึ่งชั่วโมงเรายังไม่เจออะไร เมื่อคืนคนเยอรมันมา รอตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีสองก็ไม่เจอ คือตอนนี้เราเจอรอยแต่ว่าหาตัวแม่ไม่เจออาจจะมาวางไข่ไปแล้วแล้วก็ลงไปแล้วนะ นั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเจอแล้ว
It's a crab.
ไม่ใช่ โอ้
Oh my goodness.
ตัว นี่ไง We thought it's a
It's not a turtle track, it's a
circle.
crab track.
ปูเรา เจอปู
But this is very
ตัวใหญ่มาก มันเดินแบบนี้แล้วมันก็เป็นรอยแบบนี้ เรานึกว่าเป็นเต่า อ่ะ วันนี้ไม่เจอเต่าเราเจอปูก็เอาแล้ววะ
Is it a crab that we're eating?
Yes, this is even bigger. You can sell it.
Huh? Should we take it and sell it?
You're so mean. Okay, let's take. <laughs> Just kidding. คือไอ้รอยที่เราเจอมันเมื่อวานนี่คือคิดว่าเป็นรอยเต่านี่คือเข้าใจผิดมาตลอดใช่ไหม คือมันเป็นรอยเท้าของปูเว้ย อิหยังวะ คุณหลอกดาว How do you feel?
Oh, it's okay.
But we seen something. We have seen the the big crab.
Crocodile are found here. But I think this is
เอาชิบหาย Crocodile are found here. เอาที่เดินอยู่ประมาณสองสามชั่วโมงนี่คือ Baby, let's go back. Let's go back. But you said there's no crocodile.
Yeah, they said there are no crocodiles.
But the sign that said like crocodile are here.
Yeah, but I think the guy said in the hotel that there are no crocodiles on this beach.
I don't know. Let's go back. I don't trust anyone. เราอยากจะบอกเหลือเกินว่าพี่โรเบิร์ตของเรานั้นกลัวหมามากกว่ากลัวจระเข้นะ เรากลับมาที่พักของเรา ภารกิจของเราก็ล้มเหลวนะคะ แต่เราเจอปูแทน ดีที่ไม่เจอจระเข้